สวัสดีครับทุกท่าน ตอนนี้เรามาอยู่กันใน Dark Souls สอง New Game Plus ตะลุยไปกับคาทาริน่า ต้องขอบอกเลยว่าห่างหายกันไปนานมาก เนื่องจากคอมพิวเตอร์ของผมมีปัญหา ลง Windows ใหม่ก็แล้ว ต่อมาเป็นฮาร์ดแวร์มีปัญหาอีก ซ่อมกันไปพักใหญ่ๆเลยครับ วันนี้ขอกลับมาทดสอบแล้วมาลองลุยกันใน Dark Souls สอง New Game Plus ถ้าจำไม่ผิดรอบก่อนผมสู้กับ Fume Knight ค้างไว้ครับ <laughs> สู้ไม่ได้ด้วยถ้าจำไม่ผิดนะ จริงอะถ้าสู้ได้มันโดนผมปราบไปละ ไม่ได้เจอกันนานเลยคาทาริน่า สวัสดีจ้า เฮ้ย ไม่ได้เล่นนานนะคิดถึงเหมือนกันนะเนี่ย วอร์มหน่อย เอาจริงๆอะผมก็ลองวอร์มไปแล้วระดับหนึ่งครับ เฮ้ย แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้าคุณประมาท มาสิโว้ย มา มาเดพี่ โอ้โห ดาบแรกไม่เป็นไร ดาบต่อไปอาจไม่รอด ขอแพรรี่หน่อย เอ้า ทิมแล้วหนี โอ้ย ตัวนี้มาแทน อืม ไหวตัวทันโว้ย ตะเกียมองไม่ทัน ปุ๊บ จะเอ๋ ตะเอ๋ มา ไอ้นี่แพรรี่ได้ไหมเนี่ย อุ้ย สองตัว สองตัวบ่เอา มาทีละตัว อู้ เฮ้ย มันทำตามครับ มังกี้ซี มังกี้ดู มานี่ แพรรี่ไม่ได้แน่เลย แพรรี่ไม่ทัน อย่า อย่าเพิ่ง ดื่มเพื่อสุขภาพ ไม่ลองแล้วเว้ย ไม่ลองแล้ว โอ้ย เกามันไปหลายรอบเลยนะเนี่ย ปึ๊บ อืม หลบ หลบได้จ้า โอ้โห คนมาตายในนี้เยอะนะเนี่ย เพื่อดูหน่อยสิ วิ่ง เออหลบ ฉันกิ้งหลบแล้ว แต่มัน แต่มันไม่พ้นเออ ดูนี่เออกระซวกเข้าให้เออกระซวก เออโดนกระซวกโดนบ้างละอ่ะเออ หมดแรงกระซวก โอ้ยวันนี้ตายตั้งแต่ต้นทางไอ้นี่เนี่ยตีแม่งเลยเออมึงตีกลับมาเหรอเออกูหลบได้เออไม่ไหวแล้ว <laughs> ผมนี่ชอบดูมาก ตรงนี้เขากิ้งหล่นลงไปแน่เลย เฮ้ยฉันเฮ้ยสู้กับอะไรวะเนี่ย นี่แน่เออ เอาละรอยนี้มันแปลกๆผมว่านะน่าจะมีคนแบบ เจอกันนี่เนี่ยฉันตีอุ้ยนี่เปื่อยด้วยตัวเปล่าตัวเปล่าสายบุ เรียบร้อย เฮ้ยให้ตายเถอะจอด มา ไปลุยครับ Fume Knight นอกเรื่อง โอ้ด้วยความที่ Fume Knight เขาก็ไม่ใช่เล่นๆนะ ต้องเตรียมตัวครับ เมาส์ได้ บูเทียสโตน แหวนแมวน่าจะไม่ได้ใช้ ยาวแน่ๆ ไปลุยครับ มันมีตัวที่ผุดมาจากดิน หวัดดี เต่า Fume Knight กลับมาแล้วหายไปนานหายไปนาน โอ้โหโบกโบก อุ้ยโดน อุ้ยโดน หนึ่งสอง ตายเลยเนี่ย ดื่มเพื่อสุขภาพ หนึ่ง สอง สาม ก่อหลังพี่แกไว้ครับ วิ ระวังสตามิน่าเราด้วย อื้อหือ ดื่ม ดื่มช้ามาก โอ้โห ไม่พ้น ไม่พ้น เฮ้ย ครั้งแรกนะ ครั้งแรก ครั้งแรก ห้าม ห้ามมอง ห้ามมองน้อง นี่บี ผลิตภัณฑ์เสริมความงาม เอฟ จี สนับสนุนอัน เดท สนับสนุนทุก Bella of the Curse ลืม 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 เฮ้ย เลือดไม่เต็มด้วยโห ไม่เป็นไร นิดนิดหน่อยหน่อย นิดนิดหน่อยหน่อย มันมาแล้ว โอ้ย ไอ้นี่ไม่ใช่เล่นเล่น ไอ้นี่ไม่ใช่เล่นเล่น โอ้โห กินแล้ว คิดแล้วทำแล้ว โอ้โห ใช้ไม่ได้กับ Dark Souls สองนะครับ กินช้ามาก ของหายได้คืน เก็บดิ เต้นรำกัน หนึ่ง สอง สาม เอ้า ลืม ฟาดรอบนี้เราต้องดื่ม มันเท่นะเนี่ย เต้นรำกันอีกอ่ะอุ้ย ไม่ให้ตั้งหลักเลยอะ เกือบ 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 เฮ้ย โทรศัพท์ โอ้โห ระฆังช่วยนะพี่ภูมิไน สุขภาพ สุขภาพ หนึ่ง โอ้โห เกือบ เราอะต้องบัฟ อื้อหือ อันนี้เจ็บจริง ขอไล่เวทหน่อย ตาย มันไม่ง่ายเลย ทำมือแบบโบโรเมีย ผลิตภัณฑ์เสริมความงามที่ ใช้งานอย่างนี้นะครับ เพียงแค่สัมผัสและบีบปุ๊บเข้าให้ คุณก็จะกลับมาสวยงามเหมือนเดิม ผมว่านะ มันน่าจะมีการต่อสู้อีกสักพักใหญ่ๆเลย เวียนว่ายตายเกิดอีก แล้วเดี๋ยวผมตัดเฉพาะที่ชนะมาลง <laughs> แย่แล้วลืมกินของ ของงำๆก่อน ของงำๆก่อน พูดแรกแรกไม่ได้แรกไม่ได้แรกไม่ได้ โอ้โห อยากลองด้วย หลบๆก่อน หนึ่ง อือหือ โอ้โห เนาะ อู้หูหู เราต้องการ บัฟ ดาบเรา เป็นลำ เฮ้ย ผัดกัน อย่าสแกนกรรมโอ้ชิต แรงมากอันนี้ แกสาย ไพโลใช่ไหมดาบไฟมาเลยอ่ะ โว้ย มีลูกกลมๆด้วย ไม่ถึงเว้ย เฮ้ยตีทีสองทีเพราะ อุ้ยโดนโดนเปลวเปลวไฟ หนึ่ง โอ้เชี่ย หลบหลบหลบ ดื่มนิด ดาบสแกนกำใหญ่ ดื่ม ไอ้ซาด หมด ดี วาย Blessing ต้องใช้ ต้องดูดีๆ ไกลนะเว้ย อุ้ย เฮ้ยผมต้องตั้งสติดีๆ สแกนกัม ลาก่อนภูมิไหน โหเอาเรื่อง ชนะละ หมด หมด เอฟ พี จี เฮ้ยไม่ใช่ เอฟ พี จี แอสตาร์ เฮ้ย อือหือศพมากมาย เฮ้ยทำไมมันขึ้นสองอันพร้อมๆกันวะ Hurrah for victory อ่ะโหวตให้ I did it nice job เอาไปทำให้โหวตให้ เออ ดูซิว่าเราเคยโหวตโกด <laughs> อู้ Hurrah for shortcut อันนี้ได้ห้าร้อยเลยเหรอฮาวะเฮ้ย บอกตรงครับ ผมเห็นใจ Fume Knight มาก ผมไม่อยากกำจัดแกเลยฮะ แกปกป้องร่างของนาราเดียไว้เหมือนลูกปกป้องแม่ สะเทือนใจว่ะ ไหนๆก็มาแล้วขอส่อง นา นาราเดียไม่กลายเป็นนี่แฮะ คือแกเป็นลูกสาวของอาบิสใช่ไหมครับ แต่พอแกตายไป โซแกก็ยังอยู่ตามจุดต่างๆเนาะเศร้า แกไม่กลายเป็นฮอลโลเนาะ สุดท้ายโลกเรามันจะกลายเป็นอย่างนี้จริงๆอันเนี้ย โลกใน Dark Souls บางอย่างที่มันกำลังเสื่อมสลาย มันก็คงฝืนไม่ได้ครับ แต่เราต้องพยายามเอาชีวิตรอดจากไอ้ตัวบ้าที่อยู่ข้างหน้า ให้ตายเถอะเฮ้ยมึงนี่มันพื้นที่บอสนะเว้ย ฮะ ไม่เล่นละโอ้ยเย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 ้ยไม่เข้าดิ <laughs> บ้าเกือบตายน้ำตื้น ไอ้เชี่ยถึงด้วย โอ้โห แม่งเอ้ย อ้าว ชิบหาย ชนะ Fume Knight ได้จะมาตายไฟตัวนี้ไม่ใช่นะ แต่นั่นแหละครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้เมื่อคุณประมาท เหลือตัวต่อไป เซอร์อโลน เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ผมชื่นชอบครับ Dark Ahead โหวต บอสตัวสุดท้ายของที่นี่ รูปปั้นวัวกระทิง นี่ปราสาทกระทิงก็ไม่บอกนะท่านแน่ อุ้ยยังอยู่อีก มีอันนี้ ไม่เข้าใจเนื้อเรื่องจริงๆ แต่ผมว่าแกแบ่งดวงวิญญาณเป็นจุดๆเพื่อปกป้องที่นี่ครับ เราจะดูไอเทม อืม มีอันเดียว แต่ผมคลับคล้ายคลับคลาว่า เออ เราต้องดูดวงวิญญาณปะ นาชันดรา ลีน่า อ๋อ เราปราบมาแล้ว เอาซาน่า ให้ตายเหอะมันไปรวมกับของเก่าตอนเล่นรอบแรก ไม่รู้ครับ ไม่รู้ว่าผมต้องปักอีกกี่อัน แต่ถ้าจำไม่ผิดนะ คือ ผมยังไม่ปักอันนั้น ไม่งั้นผมคงปักไปแล้ว <laughs> จำไม่ได้ เรียบร้อย วันนี้ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ ในที่สุดก็ปราบ Fume Knight ได้แล้ว ตัวต่อไปที่เราจะไปลุยเซอร์อโลน เนื้อเรื่องแต่ละตัวเศร้าไม่แพ้กันเลย ไปก่อนครับ